ดูดวงชาวราศีพิจิก งูขาวนางโกรธมาก ห้ามใครแตะ นางแตะได้คนเดียว โดยโชคชะตาบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้ใครแตะต้องคุณไม่ได้ ครับงูขาวเปรียบเสมือนนางฟ้าแม่ทูนหัวที่มีอำนาจ ครับสีขาวก็บ่งบอกถึงผู้มีบุญกุศลวาสนาสายขาว จิตใจที่โอบอ้อมอารี ครับจำแลงกายลงมาช่วยเหลือ แต่สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตาใครมาแตะต้องตัวคุณจะต้องพินาศ The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง การพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ เพราะฉะนั้นดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองกับผู้คนเยอะแยะมากมาย หลากหลายอาชีพนะผมเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดียืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างมีดดาบปักลงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว The Star ส่องแสงบนจันทรานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา The High Prophet บังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู ดวงชะตานี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จ การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังในดวงชะตาของท่าน ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงเป็นเรื่องปกติในดวงชะตาของชาวราศีพิจิกเพราะมีมนต์เสน่ห์มีมนต์จันทราอยู่ในตัวเอง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาห์ข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ลุยโชค นะผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอีฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน ท่านจะได้รับโอกาสดี นะมีจังหวะดีๆเข้ามาในชะตาชีวิตเฮลั่นรับทรัพย์โดยโชค ในเกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาจะเปิด ให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตให้ท่านนำพาซึ่งความสำเร็จนะผมสายยานทวยเทพนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสู่ตัวท่าน ใครบางคนเข้ามาแตะต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวเข้ามากลั่นแกล้งบ่งบอกได้เลยว่าจะพังพินาศกลับไป เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีอำนาจบุญบารมีวาสนาซ่อนอยู่ภายในกายภายในจิตของท่าน ชาวราศีพิจิก มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค The Sun มาเกิดปักธงรอเต็มตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง นะผมเกิดความตั้งมั่นนะครับเกิดความจริงจัง โดยด้วยบุญกุศลวาสนา การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาประเดประดังนำพาซึ่งความสำเร็จ มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสู่ตัวท่านแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปให้ค่าครูหมอซันได้ท้ายคลิปรับฟังชาวราศีพิจิกจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาชาวราศีพิจิก ประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีพิจิก เพราะพลังงานของจักรวาลกำลังส่งสัญญาณให้คุณต้องปรับตัว และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ มากขึ้น หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจรู้สึกว่าชีวิตเดินไปในแนวทางที่คาดเดาได้ แต่เดือนนี้จะมีความเคลื่อนไหวที่ทำให้คุณต้องตื่นตัว และใช้สัญชาตญาณที่แข็งแกร่งของราศีพิจิกอย่างเต็มที่ สอง. ด้านการงาน การทดสอบความอดทนและโอกาสใหม่ เดือนนี้บรรยากาศในการทำงานของชาวราศีพิจิกจะค่อนข้างมีความท้าทาย โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจพบว่ามีงานที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน หรืออาจมีโปรเจกต์ใหม่ที่ถูกมอบให้ทำในเวลาที่จำกัด สิ่งนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเครียดและอึดอัดใจในช่วงแรก แต่นี่คือโอกาสที่ดีที่จะแสดงความสามารถและความรับผิดชอบของคุณต่อผู้บังคับบัญชา ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ คุณอาจถูกเรียกให้เข้าร่วมโปรเจกต์สำคัญที่ต้องประสานงานกับหลายแผนก ในตอนแรกคุณอาจรู้สึกว่าตนเองไม่พร้อมหรือไม่มีประสบการณ์เพียงพอ แต่ด้วยสัญชาตญาณที่ดีและความสามารถในการวิเคราะห์ที่เป็นจุดแข็งของราศีพิจิก คุณจะค่อยๆ เข้าใจสถานการณ์ และหาวิธีจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้จะมีโอกาสในการขยายฐานลูกค้าหรือเจรจาสัญญาใหม่ๆ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนไปต้นไป อาจมีคนที่เคยร่วมงานด้วยในอดีตติดต่อกลับมา หรือมีการแนะนำงานจากเครือข่ายเก่า สิ่งสำคัญคือคุณต้องไม่รีบร้อนตกลงโดยไม่พิจารณารายละเอียดให้ดี โดยเฉพาะเรื่องข้อตกลงทางการเงินและเงื่อนไขต่างๆ ควรอ่านให้ละเอียดและถามคำถามให้ชัดเจน อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ สอง และสัปดาห์ที่ สาม ของเดือน อาจมีความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ตรงกันเกิดขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ความตึงเครียดในที่ทำงาน ด้วยลักษณะนิสัยของราศีพิจิกที่มักจะแสดงความคิดเห็นตรงไปตรงมา และไม่ชอบความไม่ชัดเจน คุณอาจพูดจาออกมาในลักษณะที่คนอื่นรู้สึกถูกโจมตี ดังนั้นควรพยายามใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลขึ้น และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นมากขึ้น ในช่วงปลายเดือนบรรยากาศในการทำงานจะดีขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจได้รับคำชม หรือการยอมรับในผลงานที่ทำไว้ และอาจมีการพูดคุยเกี่ยวกับการปรับตำแหน่งหรือเพิ่มความรับผิดชอบในปีหน้า แม้จะยังไม่มีความชัดเจนในเดือนนี้ แต่นี่ก็คือสัญญาณที่ดีว่าคุณกำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง สาม ด้านการเงิน ระมัดระวังการใช้จ่ายและวางแผนระยะยาว เรื่องการเงินในเดือนนี้ชาวราศีพิจิกต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือน อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น ค่าซ่อมแซมบ้าน ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าใช้จ่ายด้านยานพาหนะ สิ่งเหล่านี้อาจทำให้งบประมาณที่วางไว้สั่นคลอน และคุณอาจต้องปรับแผนการใช้เงินใหม่ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณวางแผนว่าจะซื้อของขวัญปีใหม่ให้คนในครอบครัวและเพื่อนฝูงอย่างมากมาย แต่แล้วรถยนต์ก็เสียกระทันหันและต้องใช้เงินซ่อมหลายพันบาท คุณอาจต้องลดงบด้านของขวัญลง และหันไปเลือกของที่มีความหมายแต่ราคาไม่สูงมากนัก หรือใช้ความคิดสร้างสรรค์ทำของขวัญด้วยตัวเองแทน สิ่งสำคัญคือต้องไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำจนไปกู้เงิน หรือใช้บัตรเครดิตเกินตัว เพียงเพราะต้องการให้คนอื่นประทับใจสำหรับรายได้ เดือนนี้ถือว่าค่อนข้างคงที่สำหรับคนที่รับเงินเดือนประจำ แต่สำหรับผู้ที่มีรายได้จากการขาย คอมมิชชั่น หรืองานอิสระ อาจพบว่ารายได้มีความผันผวนมากกว่าปกติ ในบางสัปดาห์อาจมีงานเข้ามาเยอะและได้เงินดี แต่บางช่วงก็อาจเงียบเหงา ดังนั้นการมีเงินสำรองไว้อย่างน้อย สามถึงหก เดือนจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนจะมีโอกาสทางการเงินที่น่าสนใจ อาจมีการนำเสนอโครงการลงทุนหรือโอกาสในการหารายได้เสริมเข้ามา แต่คุณต้องใช้วิจารณญาณให้ดี อย่าเชื่อคำโฆษณาหรือคำพูดที่ฟังดูดีเกินความจริง โดยเฉพาะโครงการที่สัญญาผลตอบแทนสูงในระยะเวลาสั้นๆ ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด สอบถามคนที่มีความรู้หรือปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินก่อนตัดสินใจ สิ่งที่ควรทำในเดือนนี้คือการทบทวนค่าใช้จ่ายประจำเดือน และหาวิธีประหยัดในส่วนที่ไม่จำเป็น ยกตัวอย่าง เช่น ลองดูค่าสมาชิกต่างๆ ที่จ่ายอยู่ว่ามีบริการอะไรบ้างที่ไม่ได้ใช้จริงๆ แต่ยังคงหักเงินอยู่ทุกเดือน หรือลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายเล็กน้อย เช่นทำอาหารกินเองแทนจะสั่งอาหารทุกวัน เงินที่ประหยัดได้แม้อาจไม่มากในแต่ละครั้ง แต่เมื่อสะสมกันทั้งเดือนก็จะกลายเป็นจำนวนที่น่าประทับใจเลยทีเดียว นอกจากนี้เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินสำหรับปีหน้า ลองนั่งเขียนเป้าหมายการเงินว่าต้องการบรรลุอะไรบ้างในปีหน้า เช่น ต้องการออมเงินได้เท่าไหร่ มีแผนจะซื้อหรือลงทุนอะไร หรือมีหนี้สินที่ต้องการปิดให้หมด การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจในการบริหารจัดการเงินได้ดีมากขึ้น สี่. ด้านความรัก ความเข้าใจและการสื่อสารเป็นกุญแจ สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่ เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะผ่านการทดสอบที่สำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการสื่อสารและความเข้าใจกันและกัน คุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจความรู้สึกหรือความต้องการของคุณเท่าที่ควร หรือในทางตรงกันข้าม คู่ของคุณอาจบ่นว่าคุณใช้เวลาไปกับงานหรือสิ่งอื่นมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้กัน ตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นคือ คุณกำลังเผชิญกับความกดดันจากงาน และต้องการเวลาอยู่คนเดียวเพื่อคิดและจัดการกับปัญหา แต่คู่ของคุณกลับต้องการให้คุณพูดคุยและใช้เวลาด้วยกัน เมื่อคุณปฏิเสธ หรือแสดงท่าทีที่ไม่อยากคุยก็อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งหรือไม่ได้รับความสำคัญ ความขัดแย้งเล็ก ๆ แบบนี้หากไม่ได้รับการแก้ไขก็อาจค่อยๆ สะสมจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ในที่สุด สิ่งที่ควรทำในเดือนนี้คือพยายามสื่อสารให้ชัดเจนและตรงไปตรงมา อธิบายให้คู่ของคุณเข้าใจว่าคุณกำลังเผชิญกับอะไรและต้องการอะไร แทนที่จะปล่อยให้อีกฝ่ายเดาเอาเองหรือตีความผิด ในขณะเดียวกันก็ควรเปิดใจรับฟังความต้องการและความรู้สึกของคู่ด้วย พยายามหาจุดดุลตุนยาระหว่างการดูแลตนเอง และการดูแลความสัมพันธ์ ช่วงกลางเดือนอาจมีความตึงเครียดสูงสุด อาจมีการทะเลาะกันจากเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ เช่น เรื่องบ้าน การเงิน หรือการจัดสรรเวลา แต่หากทั้งสองฝ่ายสามารถนั่งคุยกันอย่างสงบ และพยายามทำความเข้าใจมุมมองของกันและกัน ความสัมพันธ์จะแข็งแรงขึ้นหลังจากผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ ในช่วงปลายเดือนบรรยากาศจะดีขึ้นมาก คู่ของคุณอาจเตรียมเซอร์ไพรส์หรือทำอะไรพิเศษเพื่อแสดงความรักและความห่วงใย หรือทั้งสองฝ่ายอาจตัดสินใจไปเที่ยว หรือใช้เวลาด้วยกันในกิจกรรมที่ทั้งคู่ชอบ เป็นโอกาสดีที่ฟื้นฟูความสัมพันธ์ และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันสำหรับชาวราศีพิจิกที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงที่น่าสนใจสำหรับคนโสด โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป จะมีโอกาสพบเจอผู้คนได้มากขึ้น ไม่ว่าจะผ่านทางพืชแนะนำงานสังสรรค์หรือแอปพลิเคชันหาคู่ อาจมีคนที่สนใจคุณหลายคน และคุณเองก็อาจรู้สึกว่า พร้อมจะเปิดใจให้กับความรักใหม่มากขึ้น อย่างไรก็ตามด้วยนิสัยของราศีพิจิกที่ค่อนข้างระมัดระวัง และไม่ไว้วางใจคนง่าย ๆ คุณอาจใช้เวลาในการสังเกตและศึกษาอีกฝ่ายอย่างละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจเปิดเผยความรู้สึกหรือเข้าหากัน สิ่งนี้ดีในแง่ที่ทำให้คุณไม่ตกหลุมและคนผิดง่าย ๆ แต่บางครั้งก็อาจทำให้พลาดโอกาสดีๆไปด้วย เพราะคิดมากเกินไป ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปงานเลี้ยงกับเพื่อน และได้พบกับคนที่ดูมีเสน่ห์และน่าสนใจ คนคนนั้นอาจพยายามเริ่มบทสนทนาและแสดงความสนใจคุณอย่างชัดเจน แต่ด้วยความระมัดระวังของคุณอาจทำให้คุณตอบสนองอย่างเย็นชาหรือเก็บตัว สิ่งนี้อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณไม่สนใจและเลยถอยห่างไป ดังนั้นในเดือนนี้พยายามเปิดใจและให้โอกาสผู้คนมากขึ้น ไม่ต้องรีบร้อนหรือให้ความหวังมากเกินไป ให้เวลากับการรู้จักกันอย่างเป็นธรรมชาติ และไม่บังคับตัวเองหรือใครก็ตาม จงเพลิดเพลินไปกับการพบปะผู้คนใหม่ และเรียนรู้จากประสบการณ์แต่ละครั้งไม่ว่าจะนำไปสู่ความสัมพันธ์หรือไม่ก็ตาม โดยสรุปแล้วในเดือนนี้เป็นช่วงที่ราศีพิจิกต้องใช้ความอดทน และปรับตัวในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการงานที่มีความท้าทาย การเงินที่ต้องระมัดระวัง หรือความรักที่ต้องการความเข้าใจและการสื่อสาร แต่หากคุณสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ด้วยดี คุณจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นทั้งในด้านจิตใจและชีวิต และเตรียมพร้อมสำหรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงได้อย่างมั่นใจ
ดวงชะตาราศีพิจิก ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านป่าหมอก ที่ค่อยๆ เริ่มจางลง เปิดเผยเส้นทางที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงที่คุณสั่งสมมาตลอดทั้งปีกำลังจะส่งผลให้เห็นเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ที่กำลังจะเคาะประตู ความสัมพันธ์ที่กำลังก้าวเข้าสู่บทใหม่ หรือการเงินที่เริ่มมีทิศทางที่มั่นคงขึ้น ด้านการงาน จุดเปลี่ยนแห่งความสำเร็จ เดือนนี้พลังงานด้านการงานของชาวราศีพิจิกเข้มข้น และทรงพลังอย่างที่ไม่เคยเป็นมานานหลายเดือน หากคุณเปรียบตัวเองเป็นนักล่าที่อดทน คอยจังหวะ เดือนนี้คือช่วงเวลาที่เหยื่ออยู่ในระยะที่พอเหมาะพอดีสำหรับการจู่โจม ความเฉียบคม ความละเอียดรอบคอบ และสัญชาตญาณที่แม่นยำของคุณ จะเป็นอาวุธสำคัญที่นำพาไปสู่ความสำเร็จ สำหรับชาวพิจิกที่ทำงานประจำ คุณอาจจะพบว่าตัวเองถูกมอบหมายให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ ที่ต้องใช้ทั้งทักษะและความไว้วางใจจากผู้บริหาร ลองนึกภาพคุณเป็นหัวหน้าทีมที่ได้รับมอบหมาย ให้จัดการกับลูกค้ารายใหญ่ที่มีปัญหาซับซ้อน ขณะที่คนอื่นอาจจะรู้สึกหวาดกลัวหรือกดดัน คุณกลับรู้สึกตื่นเต้นกับความท้าทายนี้ ความสามารถในการมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม การวิเคราะห์ปัญหาจนถึงรากเหง้า และการหาทางออกที่สร้างสรรค์จะทำให้คุณโดดเด่นในสายตาของหัวหน้างาน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจจะเป็นคนที่สังเกตเห็นว่า ยอดขายของสินค้ารุ่นหนึ่งตกลงในกลุ่มลูกค้าเฉพาะ ในขณะที่คนอื่นมองว่าเป็นเรื่องปกติของตลาด คุณขุดลึกลงไปจนพบว่า เป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภค หลังจากมีคู่แข่งรายใหม่เข้ามา คุณจึงเสนอกลยุทธ์ใหม่ที่ปรับเปลี่ยนการสื่อสารและช่องทางการขายให้ตรงกับความต้องการที่เปลี่ยนไป ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่เพียงแต่ทำให้ยอดขายกลับมาปกติ แต่ยังเพิ่มขึ้นเกินเป้าหมายอีกด้วย อย่างไรก็ตาม เดือนนี้คุณต้องระวังเรื่องการทำงานหนักเกินไป จนลืมดูแลตัวเอง ธรรมชาติของพิจิกที่มุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ อาจจะทำให้คุณใช้เวลากับงานจนดึกดื่น ลืมกินข้าว หรือละเลยการพักผ่อน ลองจินตนาการว่าคุณเหมือนนักวิ่งมาราธอน ถึงแม้จะมีแรงและความมุ่งมั่น แต่ถ้าไม่มีการพักเติมน้ำเติมแรงในระหว่างทาง คุณก็อาจล้มกลางทางก่อนถึงเส้นชัย ดังนั้นจงสร้างสมดุลระหว่างการทำงานกับการพักผ่อน ออกกำลังกายเบาๆ กินอาหารที่มีประโยชน์ และนอนหลับให้เพียงพอ สำหรับชาวพิจิกที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายขอบเขตธุรกิจ หรือเพิ่มบริการใหม่ คุณอาจจะได้รับข้อเสนอความร่วมมือจากพันธมิตรที่น่าสนใจ หรือมีลูกค้าใหม่ที่มาจากการบอกต่อของลูกค้าเก่า ที่พึงพอใจในงานของคุณ เช่น หากคุณเปิดร้านกาแฟขนาดเล็ก คุณอาจจะได้รับคำเชิญให้ไปเปิดสาขาในอีเวนต์ใหญ่ หรือถ้าคุณเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ คุณอาจจะได้รับโอกาสทำงานให้กับแบรนด์ดังที่เคยเป็นความฝันมาโดยตลอด ด้านการเงิน การสร้างมูลค่าที่ยั่งยืน การเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ เปรียบได้กับการปลูกต้นไม้ ที่คุณดูแลอย่างอดทนและสม่ำเสมอมาตลอด ตอนนี้ต้นไม้กำลังเริ่มออกผล ความมั่นคงทางการเงินที่คุณใฝ่ฝัน ไม่ได้มาจากโชคลาภหรือการเสี่ยงโชคแบบเสี่ยงสูง แต่มาจากการวางแผน การประหยัด และการลงทุนอย่างชาญฉลาดที่คุณได้ทำมาโดยตลอด รายได้ของคุณมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง อาจเป็นโบนัสประจำปีที่สูงกว่าที่คาดหวัง เงินเดือนขึ้นจากการปรับตำแหน่ง หรือรายได้เสริมจากงานพิเศษที่คุณทำไว้ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเคยช่วยเพื่อนพัฒนาเว็บไซต์ให้เป็นงานเสริมนอกเวลา เดือนนี้เพื่อนคนนั้นอาจจะแนะนำคุณให้กับบริษัทใหญ่ ที่กำลังมองหาผู้รับเหมาทำเว็บไซต์ และคุณก็ได้รับงานพร้อมค่าตอบแทนที่คุ้มค่า หรือถ้าคุณมีการลงทุนในหุ้นหรือกองทุน ผลตอบแทนที่คุณได้รับ อาจจะดีกว่าที่คาดการไว้ อย่างไรก็ตาม เดือนนี้คุณต้องระวังการใช้จ่ายเงินแบบหุนหันพลันแล่น โดยเฉพาะกับสิ่งของที่ดูหรูหราแต่ไม่จำเป็นจริง ๆ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังเดินในห้างสรรพสินค้า เห็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่ลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์จากเดิม แม้ว่าราคาจะยังคงสูง แต่เพราะคุณรู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักมาทั้งปี สมควรได้รับรางวัล คุณจึงคว้าบัตรเครดิตชำระเงินไปโดยไม่คิด สองสัปดาห์ต่อมา เมื่อได้รับใบแจ้งหนี้ คุณถึงตระหนักว่าเงินก้อนนั้นสามารถนำไปลงทุนหรือเก็บเผื่อฉุกเฉินได้ แทนที่จะผูกติดอยู่กับของที่ใช้ไม่บ่อย แนวทางที่ดีที่สุด คือการแบ่งเงินที่ได้รับเพิ่มเป็น สาม ส่วน ส่วนหนึ่งเก็บออมหรือลงทุนเพิ่ม ส่วนหนึ่งใช้ชำระหนี้สินถ้ามี และส่วนที่เหลือค่อยใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัว เช่น หากคุณได้โบนัส ห้าหมื่น บาท คุณอาจจะนำ ห้าแสน บาท ฝากธนาคารหรือซื้อกองทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ปิดบัตรเครดิต และอีก หมื่น บาท เก็บไว้ใช้จ่ายในเทศกาลปีใหม่กับครอบครัว หรือซื้อของขวัญให้คนที่คุณรัก วิธีนี้จะทำให้คุณมีความสุขกับเงินที่ได้มา โดยไม่รู้สึกผิดหรือกังวลในภายหลัง สำหรับการลงทุน เดือนนี้เหมาะกับการศึกษาข้อมูล และวางแผนมากกว่าการตัดสินใจลงทุนก้อนใหญ่ทันที หากคุณสนใจอยากลงทุนในทรัพย์สินใหม่ๆ เช่นทองคำ อสังหาริมทรัพย์ หรือหุ้นบริษัทเฉพาะตัว ควรใช้เวลาศึกษาให้ถี่ถ้วน อ่านความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ และปรึกษาที่ปรึกษาการเงินที่เชื่อถือได้ อย่าเพิ่งตื่นเต้นกับคำโฆษณา หรือคำชักชวนจากคนที่อ้างว่าจะทำให้รวยเร็ว เพราะมักจะมีความเสี่ยงสูงแฝงอยู่ ด้านความรัก การเปิดใจและการเชื่อมโยง สำหรับชาวพิจิกที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปิดใจรับคนใหม่เข้ามา หลังจากช่วงที่ผ่านมาที่คุณอาจจะมุ่งความสนใจไปกับการทำงาน และพัฒนาตัวเองจนไม่ค่อยมีเวลาคิดถึงเรื่องความรัก ตอนนี้พลังงานความรักเริ่มไหลเวียนกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง คุณอาจจะเริ่มสนใจคนรอบข้างมากขึ้น หรือมีคนใหม่ๆเข้ามาทักทายและแสดงความสนใจ โอกาสในการพบรักใหม่ อาจเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่คุณไม่ได้คาดหวัง เช่นในงานปาร์ตี้ปีใหม่ของบริษัท ในงานแต่งงานของเพื่อน หรือแม้แต่ในร้านกาแฟที่คุณแวะทุกเช้า ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งทำงานในคาเฟ่ มีคนนั่งโต๊ะข้างๆ ขอยืมปลั๊กไฟ คุณสบตากันพอดี ยิ้มให้กัน แล้วค่อยๆ เริ่มคุยกัน คุยไปคุยมาพบว่ามีความสนใจที่คล้ายกัน ชอบหนังประเภทเดียวกัน หรือมีมุมมองต่อชีวิตที่ลงตัว จากการสนทนาครั้งนั้น อาจพัฒนาเป็นการแลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ นัดกินข้าวกัน แล้วค่อยๆก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญคือ คุณต้องปล่อยวางกำแพงป้องกันที่ชาวพิจิกมักจะสร้างไว้ด้วยบ้าง ธรรมชาติของราศีนี้ที่ระมัดระวัง ไม่ยอมเผยความรู้สึกจริงง่ายๆ และชอบทดสอบใจคนก่อนที่จะไว้วางใจ บางครั้งก็อาจพลาดโอกาสดีๆไป ลองคิดว่าถ้าคุณปิดประตูบ้านไว้สนิทตลอดเวลา แม้แต่แขกที่ดีก็เข้ามาไม่ได้ ดังนั้นจงกล้าที่จะเปิดใจ แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน เพราะความจริงใจต่างหากที่จะดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาหาคุณ สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความเข้าใจ และความผูกพันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หลังจากผ่านปัญหาและความท้าทายต่างๆ มาด้วยกันตลอดทั้งปี ตอนนี้เป็นโอกาสที่จะได้หยุดพัก มองย้อนกลับไปและชื่นชมกับสิ่งที่ทั้งคู่สร้างมาด้วยกัน คุณอาจจะรู้สึกอยากใช้เวลาคุณภาพกับคู่รักมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์ การทำอาหารมื้อพิเศษร่วมกัน หรือแม้แต่การนั่งดูหนังที่บ้าน ขณะกอดกันอยู่บนโซฟา
อย่างไรก็ตาม เดือนนี้คุณต้องระวังเรื่องความหึงหวง หรือการควบคุมมากเกินไป ธรรมชาติของพิจิกที่รักลึกและครอบครองสูง บางครั้งอาจแสดงออกมาในรูปแบบ การสอบสวนว่าคู่รักไปไหนมากับใคร ตรวจสอบโทรศัพท์ หรือโกรธเมื่อคู่รักใช้เวลากับเพื่อนฝูง ยกตัวอย่างเช่น คู่รักของคุณบอกว่าจะไปงานเลี้ยงส่งท้ายปีของบริษัท คุณรู้สึกไม่สบายใจ และเริ่มถามซักไซ้ว่าจะมีใครไปบ้าง จะกลับกี่โมง ทำไมต้องไปด้วยหรือ จนคู่รักรู้สึกอึดอัดและถูกควบคุม ลองเข้าใจว่า ความรักที่แท้จริงไม่ได้มาจากการจองจำหรือควบคุม แต่มาจากความไว้ใจและการให้อิสระซึ่งกันและกัน การที่คุณไว้ใจให้คู่รักมีพื้นที่ส่วนตัว มีเวลากับเพื่อนฝูง ไม่ได้หมายความว่าเขารักคุณน้อยลง แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ของคุณมีพื้นฐานที่แข็งแรงและมั่นคง ลองหันมาใช้เวลาที่คู่รักไม่อยู่ทำการทำกิจกรรมที่คุณชอบ พัฒนาตัวเองหรือใช้เวลากับเพื่อนฝูงของคุณเองบ้าง ความสมดุลนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสดชื่น และมีชีวิตชีวามากขึ้น หากคุณกับคู่รักกำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนที่สำคัญในชีวิต เช่นการมั่น แต่งงาน หรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เรื่องนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยกันอย่างจริงจัง ไม่ใช่แค่เรื่องความรักและความโรแมนติกเท่านั้น แต่รวมถึงเรื่องปฏิบัติจริง เช่นการเงิน ความคาดหวังในอนาคต การแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบและแผนชีวิตระยะยาว การพูดคุยแบบเปิดเผยและตรงไปตรงมาในตอนนี้ จะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต และทำให้ทั้งคู่มั่นใจว่ากำลังเดินไปในทิศทางเดียวกัน สรุป เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีพิจิกจะได้เก็บเกี่ยวผลจากความพยายามที่สั่งสมมา ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความมั่นคงทางการเงิน หรือความสัมพันธ์ที่อบอุ่น จงใช้จุดแข็งของคุณ ความเฉียบคม ความละเอียดรอบคอบ และความมุ่งมั่นในทางที่สร้างสรรค์ แต่อย่าลืมสร้างสมดุลกับการพักผ่อนและการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้มา